กลับมาอย่างสมศักดิ์ศรียิ่งยงยอดบัวงามศิลปินลูกทุ่งระดับตำนานประกาศ comeback เวทีครั้งใหญ่ในโปรเจกต์สุดอบอุ่นรำวงยิ่งยงมาแล้วคอนเสิร์ตการกุศลสุดยิ่งใหญ่ที่ไม่ได้มาแค่เสียงเพลงและความสนุกแต่ขนเอาน้ำใจจากคนลูกทุ่งทั่วไทยมาหล่อหลอมเป็นพลังช่วยเหลือทหารแนวชายแดนและประชาชนผู้ประสบภัยในจังหวัดสระแก้วที่กำลังเผชิญวิกฤตจากสถานการณ์ชายแดนอย่างเข้มข้นด้วยครับ
รำวงของเราวันนี้คุณ comeback มารู้สึกยังไงบ้าง
คือ ตั้งแต่แรกเนี่ยต้องบอกว่าเรา
ต้องเป็นล่า
วางงานไว้แล้วเราวางงานไว้แล้วว่าเราจะเฉพาะแถลงเรื่องเปิดวง
ค่ะ
รำวงยิ่งยงมาแล้วพอมีสถานการณ์ปะทะกันระหว่างสองประเทศเนี่ยมันก็มีความเครียดครับ
เออ เออ
มีความเครียดจะทำไงดีคุยปรึกษาผู้ใหญ่คุยปรึกษาน้องท็อปว่าท็อปเรายกเลิกไหม
เออ
ท็อปบอกว่าพี่อย่ายกเลิกเลยแต่เราจัด รับบริจาคด้วยให้พี่น้องทหารด้วยพี่น้องศิลปินทุกคนก็มีโอกาสมาช่วยด้วยนะครับก็วันนี้ผมพอผมลงมาจากเวทีผมรู้สึกว่าผมมีความสุขมาก
ค่ะ เออ
ด้วยความที่ผมทำสำเร็จแล้วนะครับพร้อมที่จะรับงานให้กับพี่น้องที่เป็นเจ้าภาพที่จะรับ วงเราไปเล่นนะครับ
เป็นคนที่ดวงดีมากพอประกาศรับสมัครวงรำวงยิ่งยงปั๊บมีเหตุการณ์ปะทะกันเกิดขึ้นเลย
ก็เรียกว่าต่อไปอนาคตจะรบวงเราจะบึ้มบั่ม
ดวง ใช่ใช่
ครับ
กลับมารอบนี้มันจะพิเศษยังไงบ้างพี่บอกว่า
ครับ
พิเศษยังไงบ้าง
ทั่วประเทศเลยไหม
ก็ กลับมารอบนี้ก็บอกอยู่ที่เจ้าภาพครับอยู่ที่เจ้าภาพท่านเมตตานะครับ
ต้องการแบบไหน
ต้องการแบบนั้นครับเจ้าภาพไงเจ้าภาพมาจองวงเราไปโชว์ที่วงเราวงงานท่านสมมติว่ามีท่านมีงานอยู่4 งาน4 วัน
เออ
และขาดไปวันหนึ่งก็ให้นึกถึงวงยิ่งยง
อย่าลืมอย่าลืมคุณยิ่งยงยอดบัวงาม
บัวงามหรือจะมีอาภาพรไปด้วยก็ได้ครับ
อ่า
คุณอาภาพรก็มีอีกวงหนึ่งนะฮะนะ
ค่ะ ไปด้วยกันไปด้วยกัน
เราไม่แยกกัน
เขาเราว่างวันไหนเราก็จะไปขึ้นวงเขาไม่จ้างกูก็จะไป
แบบนั้นนะครับ
เออเอามีน้ำใจด้วย
อันนี้คือสิ่งที่พวกเราคาดหวังเอาไว้นะครับคาดหวัง
ค่ะ
สำหรับศิลปินของตัววงรำวง
มีใครบ้าง
มีใครบ้าง
ก็รำวงเรามีน้องแพรวาพัชรี
อ่าน้อง
แหม่มพิมานรำปองแปงหมาแมวโยโย่สมวนมาก
คนสวย นี่ฮะอะไรหมาแมวนะ
รักรุ่งโรจน์แล้วก็
ปองแปงหมาแมวอ๋อ
มรดีศรีสลายนี่สายหมอลำเลยนะครับหมอลำแบบโอ้ลำสนุกมาก
ลำฟ้อนเลยเขาก็จะมีลูกทีมของเราทั้งหมดเนาะ
ลำฟ้อน ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็มีน้องโยโย่ลูกสาวเล่า
ครับนี่บอกไปแล้วไงลูกโยโย่ยุสาวครับผมบอกครับผม
อ๋อเหรอบอกแล้วเหรอ อันนั้นเรื่องของกูล่ะ
เรื่องของครูมาด้วยครับ
ของกูเหรอ
เรื่องของครูมาด้วยนี่รักรุ่งโรจน์ครับฝากไว้ด้วยครับ
ค่ะ
ครับผม
รูปแบบโชว์เป็นยังไง
รูปแบบโชว์ก็สไตล์รำวงจริงๆแล้ว ตอนแรกเปิดวงมาเนี่ย
อ่า
เราจะให้ศิลปินของเราร้องเพลงดังๆของเราไปก่อน
เออ
ไม่ว่าจะเป็นพี่เป็นแพรวาเป็นแหม่มเป็นรักรุ่งโรจน์เป็นยิ่งยงเพื่อจะร้องเพลงดังไปก่อนสักชั่วโมงหนึ่งหลังจากนั้นเราก็จะรันทูเกี่ยวกับรำวง ซึ่ง non-stop ไม่มีวันหยุด
ไม่มีหยุดเลยกี่ชั่วโมง
เราคิด ไม่มีหยุดก็ประมาณ2 ชั่วโมงและ3 ชั่วโมงอ่ะ
แล้วถ้าเขามีเวลาแค่15 นาทีพี่จะรับไหม
รับครับ
อ๋อเหรอ
อ่ะคือราคาได้เรารับได้แล้วก็เราเล่นได้นะครับนะฮะได้หมด
บอกว่าเมื่อ30 ปีก่อนทำแล้วเหนื่อยแต่ว่าครั้งนี้คือยอมเหนื่อย
คือเมื่อก่อนเราเป็นนายทุนเอง รู้สึกว่าอะไรก็มันติดขัดไปหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพลงก็ไม่ดังแล้วหยุดดังเดินสายเดี๋ยวรถเสียเดี๋ยวอันนู้นเสียอันนี้เสีย แต่ตอนนี้ เขา support ให้เราทุกอย่างมีนายทุนช่วยเหลือ
โอ้ยดวงดีมากเลยอ่ะ
ดูแลเรา ดวงดีสิฮะ
คุณนี่เป็นคนมีบุญ
ถึงผมจะหน้าตาดีแต่ผมก็มีคนช่วย <laughs> ขอบคุณน้องสาวมากครับที่ support ตรงนี้ครับบอกอยากให้พี่ยงมีโปรไฟล์อยากให้พี่ยงไปร้องเพลงเก่าๆให้แฟนๆได้ฟัง บางทีบางครั้งจิ้งหรีดขาวมาแล้วใช่ไหม
มาแล้วมาแล้ว
บางทีบางครั้งเพลงอาจจะลืมไปแล้ว แต่เราจะมาฟื้นฟูเพลงเก่าๆให้มาดังใหม่
แกล้งแกเดี๋ยวแกล้งแก
โดยเฉพาะเพลงอย่างสมศรี1992ชักทองร้องฮะ รักสาวสุราษฎร์แม่จ๋า
ไม่ต้องพูดกันแล้วตอนนี้
ก็เป็นเพลงที่อยากให้แฟนๆได้ฟังนะฮะ
ก็เรียกว่าเป็นการจุดไฟของพี่ยิ่งยงกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
นะครับ ผมอยากจะให้ลูกทุ่งของเรากลับมานะครับ แต่เรากำลังเตรียมเพลงใหม่ด้วยไม่ใช่เพลงเก่าอย่างเดียวครับร้องเพลงใหม่ด้วยก็กำลังทำเพลงใหม่แต่ยังไม่บอกวันนี้เอาไว้เพลง
ทำไมอ่ะทำไมไม่บอกเขาอยากรู้กันน่ะ
บอกไม่ได้
อ๋อเป็นอุปอาไปไหนมาคุณดาวยุรี โอเค
เอาไว้เสร็จแล้วจะบอกครับแล้วก็จะบอกแฟนๆว่าเราเพลงมีเพลงใหม่มาแล้ว
หมายถึงว่าเสร็จแล้วนี่เสร็จเรื่องเพลง
เพลงครับครับฮะ
แต่คิวตอนนี้คือมาได้หรือยังฮะของพี่ยง
คุณอย่ามาเงื่อนงำ
ฮะ
คิวรำวงตอนนี้
ก็มีคิวปีหน้าครับไม่ใช่ปีนี้ครับมีคิวปีหน้า
ใช่เราปีนี้เราไม่รับ
รับเหมือนกัน
อ๋อรับเหรอ
แต่เจ้าภาพบางทีเขาไม่รู้ว่าเราเปิดเป็นทางการ
อ่า
แต่วันนี้เรามีโปรไฟล์เราเปิดเป็นทางการแล้วก็อยากให้พี่น้อง มา จองวงยิ่งยงรำวงยิ่งยงมาแล้วสีภาคด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ
ค่ะ ไม่แพงไม่แพงติดต่อได้
คุยกับพี่หายด้วยครับคุยกับพี่หายต่อ
ค่ะ
วันนี้
พวกเราทุกคนรวมตัวกันวันนี้รักพี่นะเนี่ยพี่หมูมากันหมดเลยป่ะพอพี่เชิญไป
รักพี่รักพี่
ใช่คุณดาวมยุรีไม่ค่อยจะออกจากบ้าน
ฉันก็ไม่ค่อยได้มานะ
เขาจะตักบาตรเตรียมนี่เดี๋ยวก็ต้องไปเตรียมใส่บาตรแล้วนะ
ครับ ก็ครับ
พี่องค์นี่แกก็งานเยอะมากตอนนี้งานการกุศล
โหน้อง องมาด้วยอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่ แล้วจิ้งหรีดวันนี้เขาเล่นอยู่นู่นนะอยู่ที่ตาพระยานะเขาต้องยังต้องหยุดงานแล้วมา
เฮ้ย เขาเลื่อนเขาย้ายมาเล่นที่กรุงเทพแล้ว
อ๋อเลื่อน คุณกุ้งสุธิราช คุณกุ้งสุธิราชอยู่ที่ไหนวันนี้อยู่ราชบุรี
ครับผม
ก็ยังต้องมาเห็นไหม
ครับผม
นอกจากจะเปิดวงในวันนี้แล้วก็คือเป็นคอนเสิร์ตการกุศลช่วยเหลือทหารชายแดนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับวันนี้เราคือตอนแรกเราจะเปิดเฉพาะรำวงยิ่งยงมาแล้วแต่พอมีสถานการณ์ปะทะกันแบบนี้เรานึกถึงว่าทหารต้องลำบาก ทหารต้องแบบอยู่ตามแนวชายแดนเนี่ยจะอยู่กินยังไงโดยเฉพาะในตะเข็บชายแดนที่ตาพระยาคลองลึกคลองหาด คือไม่
แถวนั้นยังไม่ได้ปะทะแต่ว่าต้องอพยพ
ต้องอพยพเพื่ออะไรเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน ทหารก็จะเร่งไปที่ตะเข็บชายแดนเพื่อที่จะดูแล
ซึ่งจริงๆพี่ยงต้องบอกด้วยว่าตรงนั้นยังไม่ปะทะทุกคนก็
ในแนวชายแดน ต้องย้ายออกมา
ต้องย้ายออกมาแล้วก็ขาดความช่วยเหลือ
ถูกต้องครับ
เยอะมากต้องบอกงี้เพราะตอนนี้ไปแถวสุรินทร์ไปแถวศรีสะเกษโอเคเราเข้าใจได้ตรงนั้นนะเขาเดือดร้อนมากตรงนี้ก็เดือดร้อนเหมือนกันต้องบอกเลยว่าพี่
เยอะมากครับ ใช่ ถูก แต่ไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้
ใช่ครับ
ใช่
ก็ขอบคุณพี่ไฮที่มาช่วยเหลือพี่ยงตลอดพี่ยงโทรไปบอกอะไรก็ช่วยทำก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงทหารทำก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงตม.ก็ช่วยหมด
แต่ก็บอกก่อนเขาไม่ใช่ผัวดิฉันนะคะแต่ว่าขอความช่วยเหลือตลอดดิฉันก็ต้องมาพี่ชายค่ะ
เธอไม่ใช่ผัวเมียฉันอยู่นู่น
เป็นกำลังใจให้เราด่านหน้า ประชาชนแล้วก็ผู้อพยพใน
พวกเราทุกคนในฐานะศิลปินลูกทุ่งเนี่ย เราไม่เคยลืม
คนไทยด้วยเราในฐานะคนไทยคนหนึ่ง
คนไทยด้วยฐานะคนไทยฐานะศิลปิน
เขายิ่งกังขากันอยู่
ฐานะศิลปินเนี่ย เราไม่เคยทอดทิ้งพี่น้องที่เป็นทหารที่เป็นรั้วของชาติเราจะ support เท่าที่เราทำได้
ใช
นะครับเราจะช่วยเหลือเท่าที่เราทำได้เพราะเราทุกคนก็ไม่ได้ว่ารวยเป็นหมื่นเป็นแสนล้าน
่ อ่าฮะ พวกเราช่วยได้เท่าที่ช่วย
ใช่ครับช่วย
คนละนิดคนละหน่อยคนละไม้คนละมือนะคะ
คนนี้กันหน่อย จริงๆคือเวลาเรามีคนละนิดหน่อยมารวมกันแล้วมันเป็นกองใหญ่ที่สามารถไปช่วยพี่น้องทหาร
แล้วคุณดาวมยุรีเอามาม่ามาช่วยสายสี่ลัง
ที่รัง
สี่ลังตอนนี้
ครับ
มาเป็นตัวสำเร็จรูป
นี่ครับก็เราก็ support ช่วยกันนะฮะ